เอานะ
ไปแล้วมาต้อย
ครับ เอาเลย
ปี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 
ปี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 
ต่อไปวิ่งซิกแซกเอาเดินซิกแซกก่อนไป
ปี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 โอตาโกยโอตัมโกยโควิดนะ
ไปวิ่ง
ไอ้ก็วีดไอ้ก็วีดเดอโอเคเนดีดดีด
เหนื่อยยัง
ยัง
อ่ะมายืนแนะนำตัวผู้ช่วยหน่อยครับ ตรงนี้
อันนี้เอาเด็กชายอะไรโปรด
ข้างหน้ายืนข้างหน้า
เด็กชายอะไร
เด็ดตาโปมาม
โอ้ยยืน ยืนทางนู้นยืนทางข้างหน้าหน่อยอ่ะอ่ะปื้มแนะนำผู้ช่วยหนะครับ วันนี้
ผู้ช่วย เด็กชายอะไร
เด็ดโอมาม
เด็กชาย
ว้าย
เด็กชายอะไรงุมงำอะไร เอาเด็กชายอะไร
ตายาโจมาโกวี
เด็กเด็กชายคุมงำโควิดอะไรละอ๋อ
ไม่ใช่ บ้าเว้ย
เด็กชายโปรดครับบอกดิ
เด็กชายประพังกรประโรมรำอ้าวไปแล้วผู้ช่วยไปแล้ว
อ่ะ
เอายืนยืนเทียบกันก่อนเอา
อาเยทีมกันกับใครสูงกว่า
ยืน เอาปื้มปื้มยืนทางโน้นไปเอาปื้มแนะนำตัวตัวเองหน่อย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายป่าเพิ่มประโรมรำ
ผู้ช่วยชื่ออะไรครับ ผู้ช่วยครับ
ชื่อเด็กชายประพังกรประโรมรำ
ชื่อเล่นชื่ออะไร ผ
ชื่อู้โปรด
ช่วย ชื่อโปรดแล้วครับโอ้ใครดื้อกว่ากันเนี่ย
นี่แหละเรียกว่าตัวแสบ
เอาเอา ไม่ได้เจอกันนานเอาสวัสดีก่อนเอาสวัสดีก่อนโปรดครับ เก่งมากเก่งมาก
อ่ะอ่ะ
จะลืมเอากดติดตามนะเอา
กดติดตามตัดบุนะ
ช่อง
ช่องอะไร
ยูทูบเบอร์
ได้ได้บอล
เออ
ได้มาได้กับ
คู่หู
คู่หูนรกแตก
บูเดดุง
ครับสวัสดีครับก่อนเอาสวัสดีครับเอาสวัสดีครับ
เอาไปเริ่ม
ครับ
แต่กระด
ครับ ครูับเออตัดตัว
เอาต้อยไปดู